เกาเหลาหอยแครง นุ่มมาก
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ เป็นความสามารถของลิ้นเราสองคน คนที่กำลังลดน้ำหนักโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี ควรพาครอบครัวมาดูกันเยอะๆนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มาพบกับพวกเราสองคนนะคะ พี่โอ๊ตน้องเน่งตะลุยกิน
อ่าครับ
นะคะ วันนี้มีสายรายงานมาว่าอยากจะให้เรานะคะ
อ่าฮะ
ไปลองชิมร้านร้านหนึ่งเพื่อพิสูจน์ว่าเอ้ยอร่อยหรือเปล่านะคะ
อ๋ออันนี้คือมีสายลับแล้วเหรอเนี่ยอ่ะ
ใช่แล้ว
โอ้ยร้ายกาจ
เดี๋ยวนี้มีสายลับนะคะ สายรายงานนะคะ แต่พวกเราก็ไปทำแบบว่าหาข้อมูลมานะคะร้านนี้จะบอกว่าน่ากินมากทุกคนอยากจะให้ทุกคนติดตามเลยนะคะเพราะแบบเราเห็นแล้วเราแบบต้องรีบไปเลยนะคะ
ครับ อ่าฮะ
อันนี้ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะว่าเป็นร้านไหนนะคะ หรือว่าร้านอะไรเนี่ยต้องติดตามตอนต่อไปค่ะ
โอเคไปกันเลยครับ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านไก่อบโอ่งนะคะ
อ่าครับ
ซึ่งจะบอกว่าไก่อบโอ่งร้านนี้นะคะเป็นสูตรต้นตำรับจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเลยนะคะ
อ่าใช่
อันนี้เขาบอกว่าทางเข้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะถ้าใครเคยไปทานที่นั่นอ่ะเขามีที่ลาดพร้าว101เลยนะคะทุกคน
ครับ อ่าฮะ ใช่อันนี้เป็นสาขาที่สองใช่ป่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นสาขา 2
สาขาที่หนึ่งก็อยู่ที่ชลบุรีนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในร้านกันเลยครับว่าไก่ของเขาจะน่ากินขนาดไหนครับไปกันเลย
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันข้างในร้านแล้วนะคะ เรามาถึงประมาณ 11 โมงนะโต๊ะนั่งก็อาจจะยังน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่เห็นไหมคะข้างบนที่ร้านอ่ะเขาจะให้สั่งผ่าน Grab LINE MAN นะคะ Foodpanda Get นะคะโรบินฮูดก็คือมีทุกแอปเลย สามารถสั่งได้นะคะ ซึ่งที่เนี่ยอยู่
Okay.
เป็นร้านไก่อบโอ่งสาขาลาดพร้าว101นะคะ แต่ว่าสาขาของเขามีทั้งหมด4สาขานะคะ ก็สาขาแรกอยู่ที่สาขาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ สาขาที่2ก็คือที่นี่นะคะ สาขาลาดพร้าว101นะคะ สาขาที่3ก็คือสวนเสือศรีราชานะคะ สาขาที่4อยู่ที่8ริ้วนะคะ หากใครอยากจะลองชิมสามารถไปชิมได้ตามสาขาต่างๆนะคะ หรือใครที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถสั่งผ่านออนไลน์ได้นะคะที่ร้านนะคะก็ไม่ได้มีแค่ไก่อบโอ่งนะเขาก็มีเมนูอย่างอื่นที่เป็นอาหารอีสานนะคะ
Okay.
ก็จะมีพวกนี่เลยมีส้มตำนะคะ แบบหรือว่าจะเป็นเหลา เกาเหลานะคะ หรือจะเป็นลาบ ต่างๆต้มต่างๆนะคะหรือยำนะคะอันนี้ที่นี่ก็มีเป็นแบบเหมือนอาหารอีสานเลยนะคะแล้วก็มีไก่อบโอ่งด้วยนะคะจะบอกว่าน่ากินมากทุกคนนะคะเดี๋ยวเราไปรออาหารกันดีกว่าค่ะ
ส่วนมากเขาสั่งกลับบ้านกันเลย
ใช่ครับ ส่วนมากจะกลับบ้านอย่างเดียว ไม่ค่อยมีจะคนนั่งหรอกครับ
เพราะวันหนึ่งใช้ไก่เยอะพี่เนี่ยขายวันละกี่ตัว
ประมาณ30นี่แหละครับ
อาหารก็มาแล้วค่ะทุกคนนะคะวันนี้เหน่งกับพี่โอสั่งทีเด็ดของร้านเลยนั่นก็คือไก่อบโอ่งนะคะซึ่งไก่อบโอ่งของเขานะก็จะมีอยู่2สูตรนะคะสูตรแรกอันนี้เลยเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะเนื้อจะนุ่มอันนี้ ก็คือคนสั่งเยอะนะเมนูนี้แล้วอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรพริกไทยดำนะคะอันนั้นจะมีความเผ็ดหน่อยนึงนะคะวันนี้เราสั่งสูตรดั้งเดิมมา
มาเท่าไหร่ครึ่งตัว
อันนี้ครึ่งตัวนะคะครึ่งตัว100 บาทนะแล้วก็ถ้าเป็น1ตัวเลยอ่ะ190 บาทนะคะ
คือน่ากินมากวะ
ครึ่ง ใช่น่ากินค่ะก็คือ
หมูแบบแย่เลย
มา 2คนครึ่งตัวก็น่าจะอิ่มแล้วนะคะ ต่อมาเราก็สั่งเป็นต้มยำไก่เครื่องในไข่อ่อนมีไข่อ่อนด้วยค่ะทุกคนดูนี่ เครื่องในไข่อ่อนน่ากินมากซึ่งให้มา หลายไข่ <laughs> ใช่ซึ่งให้มาเยอะให้มาเยอะ
แล้วอันก็ส้มตำปู
แล้วก็ส้มตำปูดำปลาร้านะคะแล้วก็เรายังเหลืออีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือเกาเหลาหอยแครงปลาร้านะคะ อีกเมนูก็มาแล้วนะคะอันนี้เป็นเกาเหลาหอยแครง หรือตำถั่วหอยแครงไม่แน่ใจอ่ะ ดูสิ
น้ำลายแตก
ชิมเลย เห็นแล้วแบบน้ำลายไหลเลยเมนูนี้จริง พอชิมไก่นะคะ ไก่เนี่ยดู อันนี้ก็คือเป็นสูตรดั้งเดิมที่เขาบอกว่าเนื้อจะนุ่มมากนะคะอันนี้ ชิมเลย ว้าว คน คือแบบนุ่มจริงอันนี้แบบพูดเลย ขอกินหนังก่อนแล้วกัน ไม่ไหวละ นี่นะคะน้ำจิ้มของเขา นุ่มมาก เนื้อนุ่มมากบอกว่าไก่อะ เนื้อนุ่มหวานมากอร่อยมากกลมกล่อมคือไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้ทุกคนกินแค่ไก่ก็ได้ ที่สุดของไก่ย่างคือหนังไก่ค่ะ จะบอกว่าหนึ่งชอบมาก แต่ว่ากินเยอะไม่ได้นะช่วงนี้ นุ่มจริง เมื่อกี้แบบฉีกออกมาเลยอะ เมนูถัดมานะคะ นั่นก็คือต้มยำไก่เครื่องในไข่อ่อนนะคะ ดูน่ากิน น่ากิน อุ้ยมีตับด้วยชอบ ต้มยำเขาแซ่บมากทุกคน คือแบบตะลึงเลยเมื่อกี้เห็นหน้าหนึ่งคือเห็นหน้าออกมาเลย รสจัดจ้านมาก เป็นต้มยำที่รสจัดจ้านจริง เมนูถัดมาส้มตำปูปลาร้า อันนี้เป็นปูดำนะคะ ส้มตำรสแซ่บ และอีกเมนูสุดท้ายของเราก็คือเกาเหลาหอยแครงค่ะทุกคน หอยแครงสด มีเลือดหน่อยๆชอบ จะบอกว่าเป็นการทานไก่ย่างที่แบบมือเลอะอะ
อ่าได้
ได้อรรถรสในการกินมากแซ่บมากทุกคน
ใช่ใช่ มือมันหมดเลย
คือแบบแซ่บทั้งส้มตำไก่ย่างนะ
ครับ
แล้วก็ต้มยำก็แซ่บ
ครับ
คือแบบ เข้มข้นมากอะเขาทำแบบรสจัด
ใช่ใช่
แซ่บมาก
ชอบนะรสชาติเนี้ยชอบชอบก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่แนะนำ
ชอบ ค่ะ
ร้านเนี้ยชื่อว่าร้านอะไรครับ
ร้านไก่อบโอ่งนะคะ
อ่า
ก็คืออันนี้เป็นสาขาที่2นะคะสาขาลาดพร้าว101นะคะ
ครับผม ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะอยากมาลองชิมนะฮะมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับ FC เรา
ใช่แล้ว หรือว่าถ้าใครจะสั่งออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมี
อืมใช่
Grab Line Man Foodpanda Robinhood มี
ใช่
ทุกแอปเลย
ใช่
สามารถสั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรานั่งทานอยู่อะแบบพี่ๆเขาก็มารอแบบเยอะ
อืมใช่ มาตลอดเลยรถวิ่งเข้ามาตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวนะครับถ้าใครอยากจะสั่งเป็นออนไลน์เดี๋ยวเราจะทิ้ง contact เนาะไว้ให้แล้วกันสำหรับ
ชื่อร้านใช่
FC เรา ใช่ สำหรับวันนี้นะฮะก็บอกเลยว่าอิ่มหนำสำราญมากนะครับกับมื้อเนี้ยอร่อยอร่อยมากนะครับ
แซ่บมาก แซ่บมากจริง
ก็ต้องขอขอบคุณสายลับของเรานะที่แนะนำมาสายลับ
สายลับ ค่ะ
น้องหนึ่งครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะคะ แบบวันนี้อิ่มมาก
อ่า
อิ่มแบบ
ใช่ครับ
ง่วง ตอนนี้ง่วงแล้วเพราะว่าอิ่ม
<clears throat> กินข้าวเหนียวไปง่วง
นะคะ กินข้าวเหนียวไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามก่อนเลยนะคะ
ครับ ตรงนี้นะฮะ
แล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ
อ่า
เราจะพาทุกคนไปกินอาหารอร่อยอร่อยนะคะถ้าใครอยากจะมาเป็นสายลับหนึ่งอ่ะก็บอกได้นะว่าอยากจะให้พาไปร้านไหนนะคะ
อืม อ่า อ่าใช่ครับผม
สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะคะ